สวัสดีครับ ผมช่างเหน่งนครสวรรค์นะครับ ในคลิปนี้มาว่ากันต่อในเรื่องการหาขนาดเบรกเกอร์ หาขนาดสายไฟและสายดินของเครื่องปรับอากาศ แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นเครื่องปรับอากาศในระบบ 3 เฟสนะครับ เราก็จะคำนวณหาขนาดเบรกเกอร์ หาขนาดสายไฟและสายดินจากค่า VA ของเครื่องปรับอากาศครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับการหาขนาดเบรกเกอร์ หาขนาดสายไฟสายดินของเครื่องปรับอากาศในระบบ 1 เฟส 230 โวลต์ไปแล้ว ในคลิปนี้จะเป็นระบบ 3 เฟส 400 โวลต์นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูตารางค่า VA ของเครื่องปรับอากาศขนาดต่างๆ ดูว่าเครื่องปรับอากาศขนาดต่างๆ เขาคิดค่า VA หรือค่า KVA ที่เท่าไหร่กันบ้าง เดี๋ยวไปดูตารางกันครับ ตารางนี้ก็จะเป็นตารางค่า VA หรือค่า KVA ของเครื่องปรับอากาศแต่ละขนาด ซึ่งในตารางนี้จะระบุหน่วยมาเป็นค่า KVA นะครับ KVA ก็คือกิโล VA นั่นแหละครับ ถ้าจะแปลงเป็นหน่วยย่อยก็เอา 1,000 คูณเข้าไปก็หน่วยก็จะออกมาเป็นหน่วย VA นะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยผมสอนการคำนวณเครื่องปรับอากาศในระบบ 1 เฟส 230 โวลต์ไปแล้ว ในคลิปนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการคำนวณหาขนาดของเบรกเกอร์ หาขนาดสายไฟสายดินของเครื่องปรับอากาศในระบบ 3 เฟส 400 โวลต์นะครับ จะดูตารางล่างนี้นะครับ ถ้าเป็นระบบ 1 เฟสจะดูตารางบน อันนี้เราจะมาดูตารางล่างกัน จะเอาข้อมูลจากตารางล่างมาคำนวณ เพื่อหาขนาดเบรกเกอร์ หาขนาดสายไฟและสายดินกัน ข้อมูลพวกนี้จะเป็นข้อมูลจากผู้ผลิตนะครับ ก็จะเอาข้อมูลพวกนี้แหละครับ มาคำนวณหากระแสโหลด หาขนาดเบรกเกอร์ และสายไฟและสายดิน ซึ่งช่างไฟฟ้าจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ที่ติดขัดหรือมีปัญหาในเรื่องของการเดินระบบไฟฟ้าไว้รอช่างแอร์ เพราะไม่รู้ว่าเครื่องปรับอากาศขนาดต่างๆเนี่ยมันมีค่า VA หรือค่า KVA ที่เท่าไหร่ ถ้ามีตารางนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากครับ สมมุติเจ้าของบ้านหรือเจ้าของอาคารให้เดินระบบไฟฟ้าไว้รอช่างแอร์เนี่ยเราก็สามารถเอาตารางนี้ไปคำนวณได้เลย ถ้าเป็นเครื่องปรับอากาศในระบบ 3 เฟสนะครับ ก็ดูจากค่า VA ของมันนี่แหละครับ แล้วก็ไปคำนวณหากระแสโหลด ไปหาขนาดของเบรกเกอร์และสายไฟสายดินได้เลยครับ ในตัวอย่างนี้ ผมขอยกตัวอย่างเครื่องปรับอากาศขนาด 72,000 BTU แล้วกันนะครับ เครื่องปรับอากาศขนาด 72,000 BTU เนี่ย เมื่อคิดเป็นค่า KVA ก็จะอยู่ที่ 9.74 ค่า KVA เนี่ยมันหรือค่า VA เนี่ยมันจะเป็นการรวมกันทั้งค่า power factor ค่าประสิทธิภาพของโหลด และกำลังไฟฟ้าจริง มันจะรวมอยู่ในนี้ทั้งหมดครับ ค่า kVA มันจะรวมหลาย ๆ อย่างเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อที่จะคำนวณออกมาแล้วเนี่ย มันจะ มีความสัมพันธ์กับกระแสโหลด เพราะถ้าเราไปเอากำลังไฟฟ้าจริง หรือไปเอาวัตต์มาคำนวณเนี่ย กระแสโหลดที่คำนวณออกมาได้เนี่ยมันจะไม่สัมพันธ์กับการกินกระแสจริง ๆ ของเครื่องปรับอากาศนะครับ เพราะว่าเครื่องปรับอากาศเนี่ยมัน เป็นโหลดประเภทขดลวดเหนี่ยวนำแล้วก็จะมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มันก็จะเกิดค่า power factor ด้วย มีค่า power factor เข้าไปเกี่ยวข้อง แล้วก็มีประสิทธิภาพของโหลดเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย จึงจะต้องเอาค่าต่างๆ เหล่านี้รวมกันไว้ ก็จะเป็นค่า VA ของโหลดนั่นเอง เวลาเราคำนวณหากระแสโหลด เราจึงต้องเอาค่า VA ของเครื่องปรับอากาศมาคำนวณ ซึ่งค่า VA ต่างๆ เหล่านี้ที่ผมอธิบายไปตอนต้นก็คือ เป็นข้อมูลจากผู้ผลิตนะครับ ว่าเครื่องปรับอากาศขนาดต่างๆ เนี่ย เมื่อคิดเป็นค่า VA แล้วมันจะได้ประมาณกี่ kVA หรือกี่ VA ซึ่งในตัวอย่างนี้ ผมยกตัวอย่างที่ 72,000 BTU ดูหน่วยดีๆนะครับ หน่วยตรงนี้เป็น kVA ดังนั้นเวลาเราจะคำนวณเนี่ย เราก็จะต้องมาคำนวณหน่วยแปลงหน่วยให้มันเป็นหน่วยย่อยซะก่อน ก็คือแปลงจาก kVA มาเป็น VA ซะก่อน เครื่องปรับอากาศขนาด 72,000 BTU คิดเป็น kVA ก็อยู่ที่ 9.74 kVA เราก็มาแปลงหน่วยซะก่อน ก็เอา 1,000 คูณเข้าไป 1 กิโลนะก็คือ 1,000 เอา 1,000 คูณเข้าไปก็จะได้ที่ 9,740 VA เราเอาค่า VA ตัวนี้แหละครับ มาคำนวณหากระแสโหลด ซึ่งในระบบ 3 เฟสเนี่ย อย่าลืมนะครับ อย่าลืม root 3คูณ400 นะครับ อันนี้ผมใส่ตัวแดงไว้ให้จะได้รู้ที่มาว่าไอ้ตัวเลข 692.8นะมันมีที่มายังไง 692.8 ก็มีที่มาจาก root 3 root 3ก็คือ 1.732 นั่นแหละครับ ถ้ากดเครื่องคิดเลขเนี่ยถ้ากดเครื่องหมาย root แล้วก็3เนี่ย คำตอบที่ออกมาก็จะเป็น 1.732 ก็คือ root 3คูณ400 400 ก็คือเป็นแรงดัน phase to phase นั่นเองครับ เพราะว่ามันเป็นระบบ 3 เฟสอย่าลืมนะครับ ต้องมี root 3คูณ400 ด้วย เอา 2 ตัวนี้มาคูณกัน ก็จะออกมาเป็น 692.8 ก็จะเอาแรงดันตัวนี้แหละครับ ไปหาร ค่า VA ของเครื่องปรับอากาศ เมื่อเอาแรงดัน root 3คูณ400 ไปหาร ค่า VA กระแสโหลดที่ออกมาก็จะอยู่ที่ประมาณ 14.06 แอมป์ เมื่อเราได้กระแสโหลดแล้วเราก็ไปเลือก ขนาดของเบรกเกอร์ครับ เครื่องปรับอากาศก็จะมีกระแสสตาร์ทอยู่ด้วย เราก็จะเอากระแสโหลดที่คำนวณได้เบื้องต้นเนี่ยมาคูณกับ 2 แล้วเราก็ไปเลือกขนาดของเบรกเกอร์ แต่ถ้าไปเลือกใช้เป็นเบรกเกอร์ MCB เนี่ย มันก็จะมี 32 แอมป์ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้ง 30 และ 32 แอมป์นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ ใช้เบรกเกอร์ 30 แอมป์หรือ 32 แอมป์ ใช้ได้ทั้งสองขนาดนะครับ เพราะเราคำนวณกระแสสตาร์ทเผื่อกระแสสตาร์ทมาแล้วเนี่ย ตัวเลขที่คำนวณออกมาได้ก็คือ 28.12 แอมป์เราจะเลือกใช้เบรกเกอร์30 แอมป์ก็ได้ 32 แอมป์ก็ได้ ขึ้นอยู่กับเบรกเกอร์ว่าเป็นเบรกเกอร์แบบไหน เป็น MCCB หรือว่าเป็น MCB แต่ถ้าเป็นเบรกเกอร์ MCB ที่ติดตั้งในตู้ load center เนี่ย มันก็จะมีขนาด 32 แอมป์ก็คือเป็นเบรกเกอร์ 3 เฟส 3 pole นั่นแหละครับ เมื่อเราได้ขนาดของเบรกเกอร์แล้วเราก็มาเลือกดูครับว่าเราจะใช้สายไฟ เบอร์อะไร ที่มันสามารถรองรับกระแสได้สูงกว่าพิกัดของเบรกเกอร์ เพื่อให้สายไฟมันมีความปลอดภัย เครื่องปรับอากาศเป็นเครื่องปรับอากาศในระบบ 3 เฟส เวลาเรามาดูสายไฟเนี่ยสมมุติว่าเราจะเดินสายแบบร้อยท่อ เราเลือกใช้สายไฟ IEC 01 หรือ THW เดิมเนี่ย ถ้าเราเลือกใช้สายไฟชนิดนี้เนี่ยมันเป็นสายไฟแกนเดียวนะครับ แต่ว่าในระบบ 3 เฟสเนี่ย ลักษณะของตัวนำกระแสก็จะเป็น 3 ตัวนำกระแสก็คือมันเป็นระบบ 3 เฟสก็คือมีสายไฟ 3 เส้นนั่นเอง ตัวนำกระแส 3 เส้นนั่นเอง ส่วนสาย THW เนี่ยหรือ IEC 01 เนี่ยมันเป็นสายไฟแบบแกนเดี่ยว เราก็มาดูในช่องของแกนเดี่ยวหรือแกนเดียวเนี่ยแหละครับ ดูในช่องนี้นะครับ 3 ตัวนำแกนเดียว แล้วก็ ลากมาในแนวดิ่ง ก็มาไล่ดูซิว่า สายไฟเบอร์อะไรบ้างที่มัน รองรับกระแสได้สูงกว่า เบรกเกอร์ 30 หรือ 32 แอมป์ถ้าเราใช้เบรกเกอร์ 30 แอมป์น่ะ สายไฟเบอร์ 6 มันจะอยู่ที่ 31 แอมป์ซึ่งมันชิดกันมาก มันชิดกับพิกัดของเบรกเกอร์มาก มันก็ยังไม่ปลอดภัยครับ ไม่ว่าจะใช้เบรกเกอร์ 30 หรือ 32 แอมป์ก็ตาม ผมแนะนำให้ใช้ สายไฟขนาด 10 ตารางมิลลิเมตร หรือที่ภาษาช่างทั่วไปชอบเรียกกันว่าสายไฟเบอร์ 10 นั่นแหละครับ สายไฟเบอร์ 10 เนี่ย ใช้ในระบบ 3 เฟส เป็นสายไฟแบบแกนเดียว ก็จะมีพิกัดสูงสุดอยู่ที่ 44 แอมป์ ใช้สายไฟเบอร์ 10 ปลอดภัยกว่าครับ เมื่อเราได้ขนาดสายไฟวงจรย่อยของเครื่องปรับอากาศในระบบ 3 เฟสแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมาเลือกสายดินของเครื่องปรับอากาศ ตารางนี้ก็จะเป็นตาราง ขนาดต่ำสุดของสายดินของบริภัณฑ์ไฟฟ้า บริภัณฑ์ไฟฟ้าก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปนั่นแหละครับ ตารางนี้เป็นตารางที่ 4-2 ของวสท. เครื่องปรับอากาศเมื่อสักครู่ที่เราคำนวณได้และเลือกขนาดเบรกเกอร์ไว้ก็คือขนาด 30 หรือ 32 แอมป์ใช้ได้ 2 อย่าง ใช้ได้ 2 ขนาด เมื่อเรามาดูพิกัดของเบรกเกอร์ของเครื่องปรับอากาศ ถ้าใช้เบรกเกอร์ไม่เกิน 20 แอมป์ขนาดสายดินเล็กสุดจะต้องไม่เล็กกว่า 2.5 แต่ว่าเบรกเกอร์ที่เราเลือกใช้เนี่ยเราเลือกใช้ได้ 2 ขนาด ก็คือ 30 แอมป์หรือ 32 แอมป์ก็ได้เลือกใช้เอา แต่พอมาดูมาเทียบเคียงแล้วเนี่ยเบรกเกอร์ 30 หรือ 32 แอมป์เนี่ยมันเกิน 20 แอมป์ แต่ไม่เกิน 40 แอมป์ดังนั้นเราเลือกสายดินของ เครื่องปรับอากาศ เราก็จะต้องเลือกขนาดไม่เล็กกว่าขนาด 4 ตารางมิลลิเมตรหรือเบอร์ 4 นั่นเอง ขนาดสายดินของบริภัณฑ์ไฟฟ้าหรือสายดินของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยดูจากพิกัดของเครื่องป้องกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น overload ไม่ว่าจะเป็นฟิวส์ไม่ว่าจะเป็นเบรกเกอร์ก็ตาม ก็คือการเลือกขนาดของสายดินของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเลือกจากขนาดของเครื่องป้องกันกระแสเกินครับ ซึ่งเครื่องป้องกันกระแสเกินที่เราเลือกใช้กับเครื่องปรับอากาศที่เราคำนวณไว้เบื้องต้นก็คือ เราเลือกใช้เป็นเบรกเกอร์ ขนาด 30 หรือ 32 แอมป์ ซึ่งมันไม่เกิน 40 พิกัดไม่เกิน 40 แอมป์เราก็เลือกขนาดสายดิน ที่ไม่เล็กกว่าเบอร์ 4 ก็คือใช้ได้ตั้งแต่เบอร์ 4 ขึ้นไปแหละครับ แต่ถ้าความยาวของสายไฟเนี่ย ของเครื่องปรับอากาศตัวนี้มันต้องลากสายไฟยาวเกิน 30 เมตรสายดินก็ควรจะเพิ่มเป็นเบอร์ 6 นะครับ เพื่อไม่ให้สายดินเนี่ยมันมีค่าความต้านทานสูงเกินไป ยึดถือตัวเลขที่ 30 เมตรเป็นหลักครับ ถ้าสายดินมันต้องลากไปไกลเกิน 30 เมตรให้เพิ่มขนาดของสายดิน เพิ่มให้มันใหญ่ขึ้นอีก1 step ก็คือจากเบอร์ 4 เป็นเบอร์ 6 ส่วนท่อร้อยสายไฟไปเปิดตารางของวสท.ได้เลย ขนาดท่อร้อยสายไฟเขาจะบอกเลยว่าร้อยสายไฟได้กี่เส้น ไปเปิดตารางได้เลยครับ ผมจะเน้นเรื่องการหาขนาดเบรกเกอร์และหาขนาดของสายไฟเป็นหลัก เพราะมันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างไฟฟ้า เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเจ้าของบ้านหรือเจ้าของอาคารให้ไปเดินระบบไฟฟ้าไว้รอช่างแอร์แต่ช่างไฟฟ้าหลายคนไม่รู้ว่าจะเลือกขนาดสายไฟเท่าไหร่เบรกเกอร์กี่แอมป์คลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างไฟฟ้านะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ